แต่ชีวิตคู่อันเนี้ยเหมือนว่าจะถูกเตือนที่เล่าค้างไว้ตะกี้นี้
ใช่ค่ะ
จากคุณแม่ที่เตือนเอาไว้แล้วตั้งแต่วันแต่งงาน
ใช่ค่ะ
คุณแม่บอกเลยบอกว่าแต่ง
แต่งได้ก็เลิกได้
แต่งได้ก็เลิกได้
อืม
เรามาเราถามคุณแม่บอกว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้ในวันในวันแต่งงานของเรา
เขาบอกว่าเนี่ย เพื่อนอีกคนหนึ่งมาบอกว่าเขาอะอยู่กับผู้ชาย
อ่า
อืม คือมันก็เลย
หมายความว่า
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าเขาก็เป็นไบ
เขาเป็น ไบเซ็กชวล โอเค
ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปเห็นหรอกนะว่าเขามีอะไรกันยังไงหรือเปล่า
แต่ว่า
แต่ว่าคือเราก็แบบ เอาจริงๆถ้าเกิดบอกเราตั้งแต่แรกเราอาจจะรับได้
เออ
มันก็แฟร์กว่าไงฮะว่าโอเคแต่ฉันอยากมีครอบครัวนะ
อืม
คุยกันเปิดอกคุยกันไปตั้งแต่แรกเสีย
อืม
ซึ่งเราก็อยู่ในวงการเราเข้าใจไงฮะ
อืม
ความเป็นคือไม่ใช่ชายแท้เนี่ย
อืม
เราเห็นมาเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็พอจะเข้าใจได้ อยู่กันเป็นเพื่อน
เข้าใจได้นี่หมายความว่า
อยู่กันเป็นเพื่อนก็ได้ฮะ อยู่กันแบบสถาบันครอบครัวที่แบบอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าถ้าเกิดอยากมีลูกอ่ะมาคุยกันซิยังไง แต่ไม่ใช่
เหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละเรื่องหมายความว่าพร้อมถ้าเขาบอกเราตรงๆว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายแท้ๆ
อ่าฮะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
เออเขาเป็นผู้ชายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่ออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาชอบผู้ชาย
อืม
ประมาณนั้นก็คือเป็นไบเซ็กชวล
อืม
ถ้าบอกก่อนโยโกะก็จะแต่งงานกับเขา ได้อย่างนั้นเหรอครับ
ถ้าอืมถ้าคุยกันจริงๆนะคะโยคิดว่าถ้าเกิดเรารักรักไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราน่าจะยอมรับตรงนั้นได้มากกว่า
อ๋อ เออ ก็แปลว่าเขาไม่บอก
อืมเขาไม่บอกใช่
เขาหลอกเรา
อืม
ใช่ไหมแต่คุณแม่รู้
คุณแม่ไปทราบมา
ไปทราบมาว่า
ว่าวันนั้นนะเขาไปคุยร้องไห้อะไรกันอยู่หลังเวที
ในในงานแต่ง
ในงานแต่ง
ตอนที่กำลังจะขึ้นเวที
อ่าใช่ค่ะ
คู่บ่าวสาวกำลังจะขึ้นเวที
อ่า
เจ้าบ่าวไปร้องไห้กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หลังเวที
หลังเวทีเขาว่าอย่างนั้น
เขาว่ากันอย่างนั้นอ่า
แต่ว่าอันนี้ไม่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 ทราบเพราะไม่ได้เห็น
ฟังดูเหมือนว่าผู้ชายอีกคนหนึ่งเสียใจที่เธอไปแต่งงานกับผู้หญิง
จริงๆเขาก็ไม่น่าจะเสียใจไหมคะ
เอ้าก็คนรักของเขากำลังจะขึ้นเวทีไปแต่งงานกับสาวอะ
เหรอคะ เขาก็อาจจะมีครอบครัวต่างคนต่างจะสร้างครอบครัวหรือเปล่า ที่ทราบมาเป็นอย่างนั้นเหมือนอีกคนนึงเขาก็มีครอบครัวอยู่ข้างนอกอีกอย่างหนึ่ง
เออ เอาเลย
อยู่ที่บ้านอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เราก็เลยเหรอถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์แล้วแหละเพราะว่ามันเหมือนถ้าคุยกันนะจริงๆโยน่าจะโยโยน่าจะยอมรับ
จริงเหรอ
ที่จริงๆมันน่าจะยอมรับกันได้มันเหมือนกลับมาเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ได้ไงฮะ
รับได้เลยเหรอ แต่แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าอยู่กันเป็นเพื่อน
ซึ่ง อืมก็ได้เนี่ยค่ะ
แบบนี้เรียกว่าใจกว้าง
เอาเหรอคะ
เออหมายความว่าเออนะฉันรักเธอก็แล้วก็ให้เธอมีความสุขเออกับคนอื่นด้วยก็ได้ประมาณนี้ไง
อืม อืม
ก็เรียกว่าใจกว้างป่ะ
อืม
เหมือนผู้ผู้หญิงที่อนุญาตให้สามีไปมีอีกคนหนึ่งได้อะก็ใจกว้างนะ
มัน เพราะเรายอมรับได้เพราะมันไม่ใช่ผู้หญิงด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> โอ้เออเออโอเค
เขาเข้าใจความหมายไหมคะคือถ้าเป็นผู้หญิงปุ๊บเรารู้สึกหืม
เออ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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เอ้ยไม่ได้เออ
อืมเรารู้สึกแบบอืมแต่พอเป็นผู้ชายเอาเหรอ มันก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ย แต่เขามีเซ็กส์กันนะ
ก็นั่นน่ะสิคะ ก็ไม่ต้องมามีเซ็กส์กับเราไง
อ๋อ
นึกออกไหมคะคืออยู่กันได้ สร้างครอบครัวได้
แต่เธอไปมีเซ็กส์กับผู้ชายคนอื่นแต่ไม่ไม่ไม่ต้องมามีเซ็กส์กับฉัน
อ่าก็ไปมีไป นะไม่ต้องมามีกับฉัน
เออแปลก
คืออาจจะโอเคทำกิ๊กทำอะไรขึ้นมามีลูกด้วยกันเป็นพ่อกับแม่อีกในอีกแบบหนึ่ง
อืมใจมหาสมุทรมาก
มันไม่ใช่ใจมหาสมุทรแต่ว่ามันเป็นไปได้อะค่ะ มีความเป็นไปได้ซึ่งที่
หนึ่งในร้อยอะ จะบอกหนึ่งในพันน่ะไม่ไม่
เมืองนอกเขาก็ดูว่าเยอะนะคะอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับโอ้ย
อืม ในไทยก็มีนะคะที่แบบโอเคมีลูกกันไปแล้วมารู้ทีหลังว่าความชอบเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เปลี่ยนไป
เราสามคน
อ่าเราสามคนเพราะฉะนั้นถ้าจะมีเราสามคนก็โอเคงั้นเราก็อยู่เป็นสถาเหมือนสถาบันครอบครัวไปแต่ว่าคุณจะไปมีอะไร
เออ อืม
กับใครกันมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
มีเยอะเหรอมีเยอะเหรอสามคนผัวเมียในใน
โยว่าเป็นอย่างโยว่าเป็นอย่างนี้มีเยอะนะคะอืม
ในสังคมนี้ เหรอครับ
ด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะคะ หน้าที่การงาน
อืม
บางคนเขาก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้และบางคนก็ต้องมีแบบเหมือนต้องมีครอบครัว
อืม
เพื่อที่จะดูความภูมิฐานความน่าเชื่อถือของสังคม พอเรามาดูดวงเรายิ่งเห็นว่ามันมีจริงๆ
อ๋อโอเคเอาเอาเอานี่นี่นี่วิชา
อ่ามันมี มันมีมันมีแบบนี้
วิชาโหราศาสตร์เอาเข้ามานั่นอ่ะ
มันก็มีอย่างนี้เช่นกันว่าโอเคอาจจะ ดีกว่าไปแอบกินกัน โดยที่เราไม่รู้แล้วก็ควบคุมไม่ได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
หรือว่าไปทำเขาท้องไปทั่ว
อ่า
แต่อันนี้เราคิดว่าเออผู้ชายด้วยกันไม่ท้องนี่นะ
ไปทำก็ท้องไปทั่วเหมือนไปโตไข่ทิ้งไข่ขว้างยังไงก็ไม่รู้นะ
อะไรอย่างนั้นอ่ะอืม
เออ
มันก็เห็นไงฮะมันก็มีคนแบบนี้ด้วย
อืม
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 ก็เลยก็อาจจะดีกว่าถ้าเกิดว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นสรุปว่า โยที่ที่เจ็บใจอยู่ทุกวันนี้เจ็บใจที่เขาหลอก
ไม่ใช่ตรงนั้นหรอกค่ะที่ถูกทำร้ายมากกว่า
อ๋อถูกทำร้ายด้วยอ่ะ
เพราะทุกวันนี้ยังเจ็บอยู่เลย
ใช่หรอ
ใช่ค่ะเวลาหนาวหน้าหนาวเออ ก็เลยแบบไม่อยากจะเข้าไปที่ไหนที่มันเย็นจริงๆเป็นคนชอบอากาศหนาว
เพราะว่าตอนนี้สส
มันปวดค่ะมันเอาเหล็กออกแล้ว
อ่ากำลังจะบอกว่าเสริมเหล็ก
เพราะตอนนั้นเพราะตอนนั้นน่ะจริงๆมีงานที่เซ็นสัญญาด้วย
อืม
แต่ก็คือแบบยังไม่ได้ไปขอโทษ เจ้าของงานก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าหน้าตาเราก็เป็นอย่างนั้นคือเป็นปีๆแล้วจะโผล่หน้าไปให้เขาอันนั้นก็ไม่ ก็อาจจะดูไม่เข้าท่าก็เลยแบบมันก็ผ่านไปแล้ว
อืมอืม
คือมันก็ยังเจ็บอยู่ถูกไหมฮะแล้วก็มันก็ผิดรูป
อืม
ผิดร่างไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย
ก็ไม่นี่แขนก็ดูปกติ
ดูจากข้างๆเป็นไงฮะเหมือนผิดรูปไหมฮะ
เอาปูดขึ้นมานิดนึงเออแต่สองก็เออเออนิดนึงเออใช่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 
มันมัน มันมันอาจจะดูผิด อ่าฮะ มันมันจะดูคดๆนะฮะ
อ่า
มันก็ผิดรูปผิดร่างผิดอะไรไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าไม่ทำร้ายกัน ก็น่าจะดี
อืม อืม
แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะบางคนเขาทำร้ายจิตใจเขายอมรับไม่ได้แต่อันนี้มันคือทั้งร่างกายและจิตใจมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
และจิตใจ
ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ด้วยกัน
เออเพราะฉะนั้นรสนิยมทางเพศของของสามีของเราก็เลยกลายเป็น
อาจจะไม่ถูกกันเท่าไหร่มันมันก็เลยทำให้แบบเหมือนมีอีรุงตุงนางกันมาตั้งแต่ก่อนแต่งไงฮะมันก็เลยกลายเป็น
ไม่ เออ
พอพอถึงขั้นทำร้ายปุ๊บเราก็ตัดซึบได้เลย
ถูกต้องถูกต้องแล้วแล้วถ้าทำร้ายกันรุนแรงแบบนั้นก็
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของการบันดาลโทสะแต่เพียงอย่างเดียวแต่ถ้ามีความรุนแรงอยู่ในอุปนิสัยของผู้ชายคนนั้นก็ก็ย่อมจะไม่ใช่บันดาลโทสะมันอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นอีกแต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆอย่างนั้นเป็นเป็นอุปนิสัยเอ่อติดติดตัวของเขา
เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตถึงขั้นฆ่าแกงกันหรือเปล่า
จะฆ่ากันก็เออประมาณนั้นใช่อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่จะต้องทนในสภาพอย่างนี้ไม่ต้องทนจะดีกว่า
อืม